สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน นำเหรียญ3 ปีนี้ มาเปรียบเทียบให้ท่านดูครับ เหรียญ3 ปีนี้ รับซื้อนะครับ ราคาสูงด้วย นะครับถ้ามีนะ จะเป็นปี 2563 2562 หรือ 2561 รับซื้อหมดนะครับ ด้านหลังกลางเหรียญก็จะเป็นภาพ พระมหาพิชัยมงกุฎ คือ เป็นตราสัญลักษณ์ ประจำกายของพระองค์ท่านหมายถึงรัชกาลที่ 10 อักษรย่อวปร ใต้พระมหาพิชัยมงกุฎก็คือ เลข10ไทย หมายถึง เลขประจำกายของพระองค์ท่าน ภายใน3 ปีนี้ รับซื้อนะครับเอ๊ะบางท่านแปลกใจเอ๊ะ เหรียญทั้งที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ทำไมมีราคา แบบไหน จุดสังเกตง่ายๆนะผู้ชมนะ ใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ จะมีเลข10ไทย ฐานเลข10ไทยนะครับ จะชิดติดหลังวอแหวนเลยทีเดียว คำว่าอักษรย่อวปรนะครับ แล้วก็จุดที่2ก็คือ ด้านล่างลงมานะครับคำว่าข้อความที่ว่า10 บาท จุดสังเกตที่2ด้านล่างนะผู้ชมนะ เห็นไหมครับ ข้อความด้านล่างคำว่า10 บาท ดู หลังคำว่าบาทผู้ชมเห็นไหม จะอยู่ในแนวเดียวกัน ชิดขอบเลยผู้ชม โดยเหรียญส่วนมาก จะมีความห่างมากจะห่างนะผู้ชม แต่สำหรับเหรียญนี้แล้วนะครับชิดขอบเลยผู้ชมเป็นเรื่องที่แปลกมาก แปลกกว่า ทุกๆเหรียญที่ เคยพบเจอนะ แต่สำหรับเหรียญนี้ นะครับแปลกครับแต่ถ้าใครมีแบบนี้นะครับรับซื้ออยู่ที่ 20,000 บาทนะ แต่สภาพ UNC นะครับ แต่สำหรับเหรียญทั่วไป จะมีความห่างผู้ชมเห็นไหมครับ คำว่า10 บาท นะครับ คำว่าบาทนี่จะอยู่คนละแนวกันเลยนะครับผู้ชม ตรงกลาง แต่สำหรับเหรียญที่รับซื้อ 20,000 บาทนี้ จะอยู่ในแนวเดียวกัน นะครับผู้ชม ด้านหน้ากลางเหรียญมีภาพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่ 10 จุดสังเกตง่ายๆนะผู้ชม คำว่ามหาวชิราลงกรณ์ อักษรจะชิดขอบทองเหลืองด้านใน แล้วก็รัชกาลที่ 10 ก็ชิดเช่นกัน โดยเหรียญส่วนมาก จะห่างเหมือนกันนะผู้ชมแต่สำหรับเหรียญนี้ ชิดครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาของผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับ ไว้พบกันในวิดีโอหน้าในครั้งต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ วันนี้ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ